อยู่ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกัน ให้พี่อยู่ด้วย ให้พี่อยู่ด้วย อยู่ด้วยกัน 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 ดูแลพี่ด้วย ดูแลพี่ด้วย ไหนไหนดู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 ไหนดูแลพี่ด้วย ดูแลพี่ด้วย ดูหน้าตาพี่สิ ดูหน้าตาหนูสิ อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน อ่ะ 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 ดูแล ดูแลกัน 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 อ่ะ ออกมา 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 เออ ออกมา ออกมาเร็ว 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 มาเร็ว มาเร็ว พี่ใหญ่เพิ่งมาใหม่ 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 อยู่ด้วยกัน อ่ะ กิน กิน ให้แม่กินก่อน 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 ดู ดู ดูพี่ใหญ่ดิ ดูพี่ใหญ่ดิ พี่ใหญ่ ให้พี่ใหญ่อยู่ด้วย นู่น นู่น ไปแล้ว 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 ให้แม่กินก่อน ให้แม่กินก่อน โอ๊ย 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 อะไรเนี่ย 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 ฮะ โอ้ย โอ้ย หืม หืม นอนกันเข้าไป นอนกันเข้าไป เฮ้ย ไม่มีที่นอนกันแล้วเว้ย ไม่มีที่นอนกันแล้วเว้ย เออ ไม่มีที่นอนกันแล้ว เอ้ย เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย เยอะแยะเยอะแยะกันไปหมด เต็มกล่องเลย โอ้ยหนอ เต็มกล่องเลย เต็มกล่องเลย ดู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  ดูไอ้ตัวเล็กดิ ตัวเล็ก กินอย่างเดียวเลย เฮ้ย นู่นนู่น กินอย่างเดียวเลย กินอย่างเดียวเลย โอ๊ย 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 ไปไหน ไปไหน โอ้ย นู่นนู่นนู่น โอ้ย ที่เล่นเขา มา มาเร็ว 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 เข้าไป เออ เข้าไป เออ ขี่คอกันเข้าไป เออ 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 ขี่คอกัน <laughs> โอ้ยเนาะ แม่ก็ออกจากกล่องไปเลย โอ้ย นู่นนู่น ไอ้ตัวนู้นก็เข้าไปนู่นละ ออกมาจากกล่องไปเลย ไปแล้ว ตัวนู้นมุดแล้ว เอาไปอีก เอาเข้าอีก เอาเข้าไป เอา เออ มา เข้ามา มากันให้เต็ม โอ้ย ดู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  อย่างนี้ก็เป็นเนาะ อย่างนี้ก็เป็นเนาะ เอามุดกันเข้าไป เอามุดกัน มุดกันเข้าไป เอามุด มุด มุด แมวเอ้ย